มาแล้ว Infinity Nado หกดาบแห่งมังกร หลายๆคนคงรอใช่ปะมาดูกันเลยศึก Infinity Nado หมีแดงปะทะมังกรฟ้า รีวิวแบบไวๆนะครับ ตัวดาบหมีแดงเนาะหลายๆคนจะเห็นแล้วว่ามันสามารถเปลี่ยนโหมดได้ว่าจะเป็นหมุนซ้ายหรือหมุนขวา แต่ต้องเอาตัวลูกข่างออกก่อนเนาะถึงจะปรับโหมดได้นะฮะ การปรับโหมดหมุนซ้ายหรือหมุนขวาเนาะจะดูที่ตรงขีดนี่นะฮะ ถ้าเปิดเนี้ยคือเลือกเลือกเป็นขีดหมุนซ้าย ถ้าดึงมานี้ก็คือหมุนขวานะ โอ้โห เดือดจัด มาแล้ว เฮ้ย
จากการที่พี่ลองเล่นลูกข่าง Infinity Nado เองเนาะจะพบว่าตัวลูกข่างเนี่ยมันจะไม่ได้หมุนเร็วเท่ากับตัว Beyblade นะครับแต่จุดเด่นที่มันชนะ Beyblade ได้เนี่ยก็คือเรื่องน้ำหนักครับมันหนักกว่าเยอะมาก
เพราะฉะนั้น blader ที่เจอเพื่อนเล่น Infinity Nado ท้าแข่งเนี่ยต้องระวังนะครับ โอกาสชนะผู้ชนะจะเป็นใคร
ยากอยู่นะทุกคนแต่ก็อย่างที่บอกครับจุดอ่อนของมันก็คือเรื่องของการชูตครับคือน้ำหนักการชูตเนี่ยรู้สึกว่าชูตได้ค่อยกว่ามากเพราะว่ามันเป็นระบบ auto เนาะจะไม่เหมือนกับเบเบดที่แบบ
โอ้สูสีมากสูสีมากสูสีมาก
ใช้ launcher ชูตเนาะความแรงของการชูตเบเบดอยู่ที่ทักษะของผู้เล่นรวมทั้งสามารถปรับมุมการชูตได้มากกว่า Infinity
อึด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  โอ้โห มังกรฟ้าชนะ